สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาสู่กิจกรรมบ้านอะไรลูก
บ้านวิทยาศาสตร์
เริ่มบอกได้แล้วว่าชื่ออะไรนะคะ วันนี้การทดลองสนุกๆ วันนี้เป็นกิจกรรมที่เด็กๆ ได้หาสิ่งของมาทดลองเองถูกไหมคะ เป็นสิ่งของที่ได้จากที่ไหนมาลูก
ของเล่น
ไม่รู้เลยว่าได้ที่ไหนมานะคะจากไม่รู้เลยว่าได้อะไรมาบ้าง แต่รู้ว่าได้จากในห้องของเรานี่แหละ ถูกไหมคะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองกันพร้อมไหมลูก
ได้ สิ่งของ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลย เย้ เด็กๆค่ะ ถ้าของเนี่ยเด็กๆเอามาเองเป็นคนเอามาเองเลย ที่พบในห้องหนูคิดว่าแต่ละอันน่ะ มันจะแตกต่างกันไหม
แตกต่าง
แตกต่างกันยังไงลูกลองเดาสิ
มันใหญ่หรือมันเล็ก
มันใหญ่มันเล็กแล้วถ้ามันลงไปอยู่ในน้ำอะไรจะเกิดขึ้น
หล่อ
ลอยอย่างเดียวหรอ
เลยจม
จมก็ได้ อันไหนลอยอันไหนจมเดี๋ยวเรามาดูกัน
น้ำมันจะจม
เด็กๆขาทำไมของบางชิ้นถึงลอย มีลักษณะเป็นไงคะของ
เบา
มันเบาใช่ไหมคะ ของที่มันจมลงไปอย่างเช่นก้อนหินนะลูกเป็นเพราะอะไรคะ
มันใหญ่
มันหนักเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเพราะอะไร สรุปผลการทดลองกิจกรรมจมหรือลอยง่ายๆนะคะ การลอยและการจมขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของสิ่งของนั้นๆ ถ้าของชิ้นไหนมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำก็จะทำให้จม ส่วนสิ่งของชิ้นไหนที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำของชิ้นนั้นก็จะลอยนั่นเองค่ะ